กับซูลูเมียไอซ์แลนด์กับ Eternal Return โอเคครับ เรามาสู่สมรภูมิเดิมกันอีกครั้ง กับตัวละครใหม่เชียร่า ตอนนี้มีตัวละครใหม่มาแล้วครับ ผมปลดล็อกไปแล้วนี่ไงเคียร่า นี่เหมือนนี่เนาะ Black Survivor อ่ะคนเนี้ย
난
ผมเล่นประจำเลยนะ
더 이상 구원 받지 못할 거 야.
เขาเป็นเหมือนกับ นางฟ้าตกสวรรค์ทำนองนี้ครับ เป็นแม่ชีไง แล้วก็ skill ของเขาก็ประมาณเนี้ย skill ของเขาอาจจะดี ผมโคตรชอบเลยครับ เขาจะสามารถดูดได้ ดูดพลังของศัตรูอย่างเงี้ย แล้วก็ทำให้ศัตรูอ่ะช้าลงได้นะ ส่วนเรื่องไอ้พวกแผนการของผมอ่ะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อน นี่ไง ผมตั้งไว้ประมาณนี้ครับ ส่วนมากที่ผมเล่นเคียร่ามาสักพักหนึ่งอะครับ แผนการของเขาอ่ะจะไม่เหมือนชิเชล่าครับ ก็คือเขาต้องฟาร์มหนักหน่อย เพื่อจะเอาอาวุธไอ้ตัวนี้นั่นเอง เราต้องทำอาวุธเนี่ยให้ได้ก่อนครับ ซึ่งมันจะอาจอยู่ท้ายๆเลยนะ ของแผนของผมอะการเดินทางประมาณแผนที่ของผมก็จะเป็นประมาณเนี้ยเนี่ยไล่ไป เราก็จะแวะไปโบสถ์ได้หน่อยนึงทำนองนี้ แต่ผมยังเพิ่งเข้ามาเล่นเขาไงครับ เพิ่งปลดล็อกเขาได้เลยเนี่ย ก็เลยว่าจะมาเล่นให้ดูสำหรับการเดินทางหรือ route ของเขานั่นเองครับ ก็จะเป็นประมาณเนี้ยนี่ไปจบที่วัด แล้วเราก็สามารถทำไอ้นี่ได้นะ อาวุธสีทอง มันจะมีอันนึงครับที่ผมตั้งเอาไว้ ก็จะเป็นอันนี้นี่ไง ถ้าเราหา drop จากสัตว์ได้อย่างเงี้ยเราก็จะได้เกราะสีทองตัวนี้ครับ แล้วก็รองเท้าส่วนที่ขาดหายไปของเขา เพราะว่าเชียร่าเขาเดินช้ามากครับ ถ้าเราได้อันเนี้ยเข้ามาเนี่ย โดยการฆ่าไอ้นั่นน่ะนะ นางพยาบาลน่ะ เราจะได้รองเท้าตัวนี้ครับ ซึ่ง speed สูงที่สุดในเกม โอเคไป เราลองเล่นกันดูดีกว่าครับ ผมจะเล่นกับบอทให้ดูละกัน เพราะว่าผมอยากเล่นนานๆหน่อย แล้วก็พวก route ของเขาอ่ะผมยังไม่ชินไง ก็เลยว่าจะไปเล่นให้ชินก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปนี่ครับ สู้กับคนปกติ เพราะว่าตอนนี้เกมอยู่ในช่วง Early Access แล้วครับ ก็หมายความว่าเราสามารถเล่นตรงนี้เพื่อเก็บแรงตัวเองได้แล้วตลอดเวลาเลยนะ 24 ชั่วโมง ตอนเนี้ยมันหลุดจาก demo มาแล้วไงครับ เราก็จะสามารถเล่นได้ตลอดแล้ว โดยที่ไม่ต้องรอเวลาที่เขาเปิดแล้วนะ โอเคไป เราก็บอดก่อนดีกว่าตอนนี้ชึบ มานาย คีร่า กับชิเชล่าชื่อคล้ายๆกันนะสองคนเนี้ย ผมเล่นแค่สองคนนี้แหละครับ ตอนนี้นะ เพราะว่าชิเชล่าแปนของเขาอ่ะ ผมยังไม่ค่อยเก่งเลยไง
난 더 이상 구원 받지 못할 거야.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว เป็นนางฟ้าตกสวรรค์ มาตาม route ของผมครับ ที่เขาแนะนำก็จะเป็นประมาณเนี้ย แต่ผมว่ามันต้องเดินทางเยอะไปหน่อยไง ผมก็เลยตั้งแปลนของเขาใหม่ครับ เป็นประมาณนี้นี่ไง เราจะไปประมาณนี้ได้ ตอนช่วงแรกอ่ะ เราต้องหาแค่2ที่นี้นั่นแหละครับ น่าจะดีสุดแล้วนะสำหรับผมที่ผมเล่นนะ เพราะว่าตรงเนี้ยเราจะได้ไอ้นี่เลย ดาบของเขาอ่ะ เป็นสีน้ำเงินก่อนไง โอเค พร้อมลุย ไม่มีตัวแปลกเลยบอทอะตัวปกตินะ
실험이 시작되었습니다.
โอเคมาครับ ต้องรีบเลยนะ เขาฟาร์มของเยอะไงไม่ใช่อะไรครับตัวละครเนี้ย
가련 한 자 를 구 원해 주소서.
ผมต้องฟาร์มทุกอย่างบนแผนที่เห็นปะเราจะเก็บได้หมดเลยครับ แผนที่หนึ่งอะ ซึ่งอันเนี้ยโคตรดีนะผมว่า
이걸로 도
เราไม่ต้องเดินทางบ่อยทำนองเนี้ย
할 수 있는 게 있겠 지?
แต่ถ้าเราเล่นกับคนปกติอะครับ โอกาสในการหาของพวกเนี้ย มันจะยากนิดนึงนะ เพราะว่าเราจะโดนขัดจังหวะช่วงแรก
이 걸로 도
พยายามเก็บเลเวลอะให้เยอะที่สุดครับให้ไวที่สุดไง
할 수 있는 게 있겠 지?
หาของอะไรอย่างเงี้ย ตีพวกไก่ ตีพวกเป็ดไปก่อนตอนแรกนะ แล้วก็หาของให้ครบก่อน
안 식을
พยายามทำของสีเขียวให้ได้ก่อนนะ
바라 나이 다.
เพราะว่า loop ของผมอะที่ผมตั้งให้เขาอะครับ มันจะต้องแบบหาของโคตรเยอะเลย ช่วงแรกจะไม่ตีกันหรอก โอเคชึบทำอันนี้ก่อน ทำอาหารไปด้วยครับเยอะๆเยอะๆเพื่อความแจ่ม
뭘 만 들려고 했었더라?
เผื่อมีปัญหาไง แล้วก็ผมต้องไปที่โบสถ์ครับ ตอนนี้ตรงนี้ผมครบแล้ว
아직
เราต้องไปโบสถ์ก่อน
죽을 수 는 없 어.
เพื่อจะทำไอ้ตรงนี้ นี่ไง เครื่องประดับก็สำคัญนะครับ แล้วก็ค่อยทำรองเท้าเพิ่มเติมทำนองเนี้ย เก็บหมาป่าที่บึงก็ได้ครับ
도망 갈래. 도 망가야 해.
เพราะว่ามันจะเกิดที่บึงนะหมาป่า แต่มันต้องรอช่วงเวลาหนึ่งไง แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ก่อนก็ได้เพิ่มเติม อันนี้ผมก็ต้องการ โอเค ถ้าอันไหนเป็น item ที่เราต้องการนะครับ มันจะขึ้นขอบบนน่ะ
도저 히
เป็นสีเหลืองๆ อันนี้ผมเพิ่งเห็นเนี่ย เพิ่งร
숙제 를 바라 지는 않아.
ู้ ถ้าไหน item ที่เราไม่ได้ใช้อย่างเงี้ย ก็จะไม่ขึ้นบอกเราครับ โอเค ผมจะเน้น skill แค่2อันนี้ก่อนนะ
제대로 만 든 걸 까?
เพราะว่ามันเป็น skill damage ครับ อย่างอื่นไม่จำเป็นต้องใช้หรอกตอนนี้ โอเค น่าจะครบแล้วมั้งตรงเนี้ย ผมได้นี่มาแล้วเอาไว้ทำไอ้นี่ครับกระจก
1분 후 항공 보급이 도착합니다.
เก็บไอ้นี่ก็ทำกระจกได้แล้ว
어딘 가에
เอาแล้วก็ไปที่บึงเลยหรือโรงพยาบาลก่อนก็ได้ทำนองนี้
쓸 곳이 있을 거 야.
อันนี้ก็ต้องใช้ โอเค ชึบ
뭘 만 들려고 했었더 라?
สวย ไป เราก็ต้องเดินทางไปบึงก่อน
아 직 죽을 수는 없 어.
คือมันมีผ้าอันหนึ่งอะที่ผมต้องเก็บอะ แต่มันต้องฆ่าหมาป่าไง หมาป่ามันจะเกิดเป็นที่ของมันครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาหนึ่งของมันทำนองเนี้ย เราต้องรอเวลาก่อนถึงจะสามารถนะ ไม่ใช่ว่าเราเดินดุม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 ไปแล้วจะเจอมันไง ตอนนี้ผมจะทำอันนี้ก่อนครับ ให้ได้2อันเนี้ย เห็นป่ะ นี่ไงหมาเกิดแล้วโอเค
죄악의 발목을 잡 을 것 이다.
skill ก็ประมาณนี้ครับเนี่ย เขาจะเหมือนกับไอ้นี่ได้นะ ดูดเลือด เวลาจบ combo อะเลือดมันจะลดแบบโหดๆเลยครับชึบ
미안 해.
นี่ไง แล้วก็ตรงนี้จะทำให้มัน slow ลง เหมือนกับตาหน้าศัตรูตัวนี้ทำนองนี้ อันที่2ก็คือมีเกราะครับ เราจะมีเกราะเพิ่มเติม
죄 악의 발목을 잡을 것이다.
โอเค นี่แหละที่ผมต้องการตัวนี้ครับ
새 금지 구 역이 지 정되었습니 다.
ผ้าอย่างเดียวเลยนาย
안식을 바라나이 다.
ตอนนี้เราก็หาไอ้นี่ก่อน เผื่อเจอ ชึบ นี่ไอตัวนี้ เพื่อทำเสื้อก่อนครับ แล้วก็วนลูปอยู่ที่สุสานเห็นปะเขาจะต้องหาของเยอะมากไง โอเคได้แล้ว แจ่มไป แล้วก็ไปที่โรงพยาบาล ต้องรีบทำไปตรงนี้ให้ได้ก่อนครับ อาวุธของเราอะนะ ถ้าเรายังเป็นอาวุธเนี้ยไปเรื่อยๆอะผมว่าแพ้ ถ้าสู้กับคนปกตินะ โรงพยาบาลก็จะมีตรงนี้ครับรองเท้าที่สามารถทำได้เลย
아 직 죽을 수는 없어.
ถ้าเราเก็บมาครบแล้วทำนองนี้ไง โอเค ไปลุย ถ้ามีแก้วแล้วอะสบาย
아직
เห็นปะเพราะตรงนี้มันมีหมดเลยครับ
죽고 싶지 않 아.
แล้วก็หาเก็บก้อนหินจากตรงนี้เอาได้ทำนองนี้
죄 없 는 자 는 돌을 던져 라.
เชฟ แล้วก็ทำแก้วแตกก่อน ผมเริ่มรู้แล้วไง item อะถ้าเราเล่นบ่อยๆเราจะรู้อย่างนี้แหละครับ ว่าเราควรไปตรงไหนก่อน item อันนี้เอาไว้ทำอะไรทำนองเนี้ย เราจะรู้เองครับ แต่ถ้าเราห่างไปนานแล้วกลับมาเล่นก็งงเหมือนกันฮะ เพราะว่าบางทีก็อัปเกรดใหม่ไง งงงงงอยู่ ไม่มีเลยนาย อยากได้แค่นี้
더러 워진 내 손도 소 독하면
เศษวัตถุอะ
깨끗해질까?
เราค้นน่ะ SP มันจะลดด้วยเห็นปะโคตรเซ็ง
생존자 가 사망했 습니다.
อันนี้ผมทำได้แล้วโอเคทำเสื้อฟ้าไว้ก่อนก็ได้ครับ
저에게
ถ้าว่าตัวละครเนี้ยเลือดน้อยนิดมากนะ
심 판의 자 격을 주 신 겁 니까?
พูดเลย ถ้าเราไม่ได้ใส่เสื้อไว้ก่อนแล้วไปเจอศัตรูเก่งๆอ่ะตายครับ เราต้องรีบหาเสื้อให้ได้ก่อนไงตอนแรก ที่ผมเล่นนะ เพราะว่าตัวละครเก่าที่ผมเล่นนะผมก็เล่นประมาณนี้แหละ ผมจะเน้นอาวุธป้องกันเราก่อนเลยครับ
1분 후 항공 보급이 도착 합니다.
โอเค ได้แล้วรองเท้า สวย ได้แล้ว skill นี
심 판의 시 간이 다!
้สบาย ไม่ต้องใช้เลือดแล้วครับ
상처 받은 영혼도
แจ่มๆแน่นอน
치료할 수 있다면
ตอนนี้ในแถบนี้เราก็ครบเรียบร้อยครับ มันจะมีผ้าไอตัวนี้ หาไว้ก่อนก็ได้ครับ ส่วนผ้าตัวนี้หนังสัตว์นั่นเอง แล้วก็ไปหวดสัตว์เอาอะก็ได้แล้ว ไม่ยากนะ โอเคครบ ลุย ออกไปที่บึ้ง เห็นป่ะ ผมจะทำไอ้นั่นครับ รูทของตัวละครอ่ะ ประมาณนี้เลยนะ เราจะได้ไม่งงไง แล้วก็ค่ายพวกนี้ไปด้วย
발목을 잡을 것이 다.
เอา skill damage เราครับ
도망갈 수 없어.
skill โจมตีเราเยอะๆ เราก็จะยิ่งเก่งนะ
속죄를 바라지는 않 아.
นะฮะ หนังอะไรนายอ๋อเฮ้ย หนังต้องการนี่หว่า โอเค แจมได้แล้ว
상처받 은 영혼도 치료할 수 있다 면
จึ๊บ เนี่ยถ้ารู้ของอ่ะ มันจะสนุกมากครับเกมเห็นป่ะ เราจะต้องแบบฟาร์มของดูของดีๆอะไรอย่างนี้
내가 열어봐 도 되는 걸 까?
อันนี้ผมไม่ได้ใช้ทิ้งไปเลย
심연에 비 치는 내 모습 이
หนักช่องของนาย ช่องของก็น้อยนิดมาก
가증 스럽 구 나.
สุดเศร้าอ่ะ
새 금지 구역이 지정되었습니다.
โอเคของขาดแรกอันนึงครับ ครบแล้ว
생 존자가 사망
ดู
감 사 합
했습니 다.
ได้อะไรก็ไม่รู้น่ะนาย
니 다.
สุดเซ็ง ขายนี่เล่น
부정하노라.
AI อย่าเพิ่งตายนะนาย ขอหวดพวกนายหน่อย ตีหน้ามัน มันจะขึ้น4ขีด
속죄 를 바 라지는 않 아.
ถ้าขึ้น 4 ขีดมันจะระเบิดครับ เฮ้ยผมได้นี้ด้วยว่ะ อันนี้ผมต้องการอ่ะ เอาไว้ทำอาวุธเนี่ย อันนี้ไม่ได้ใช้ละโอเค
죄인의 얼굴 이 수면 위 에 떠오르는구나.
ดูของดีๆครับ เพราะว่าช่องของเรามันเต็มแค่นี้นะ เอาพวกนาย เดินกันนัวเลย มันยังไม่ตีหรอกครับ ตีกันไม่เข้า แต่ถ้าเล่นแบบห้องคนปกติอ่ะ มันไล่หวดยันตายเลยนะพูดเลย แต่ถ้าเป็น AI อ่ะ มันจะรอให้มันเก่งก่อนไง แล้วมันค่อยมาสู้กับเรา เชฟโอเค อย่างเงี้ยแหละครับก็คือการฟาร์มหาของ ได้เราจะฝึกที่ห้องนี้ได้สบายๆไง เพราะว่า AI อ่ะเขาตั้งมาประมาณนี้ครับ
죄인들 은 후 회하게 될 것이다.
จะพยายามตั้งไม่ให้เก่งมากเกินไปทำนองนี้ ให้เราสามารถหาของได้แบบนี้ครับโอเคได้แล้วผมได้หมวกแล้ว
맑은 물 로도 씻을 수 없는 죄를
เชฟ
저지르고 말았어.
มันเดินอะไรกันเต็มวะเนี่ยโหดูเลือดไอ้นี่ดิโคตรเยอะ ใช่เรื่องไหมพวกนายอ่ะ ขาดแรกอันนึงเหรอ เฮ้ยอ๋อผมทำผิดอัน เซ็งเลย อันนี้เป็นทำอันนี้ป่ะ ผมไปทำแร่นี้เพื่ออะไรวะเนี่ย ผมขาดแร่หนึ่งอันโอเคหาแร่ก่อน มันจะมีที่หนึ่งอ่ะที่มันมีไอ้นี่ด้วยครับ ไอ้อาวุธสีเขียวอ่ะ มันสู้กันเหรอ
1분 후 항공 보 급이 도착합니 다.
หวดไหมล่ะ นี่ ถ้า AI คนไหนหวดก็จัดไปเลยครับ
없는 죄를 말았어.
skill สุดท้าย
심판을 받으 라!
จะเป็นประมาณนี้ skill สุดท้าย เห็นป่ะมันจะขึ้น4ขีดเลยครับแล้วเราก็ใส่เกราะ แค่ไม่ต้องใช้เลือดอ่ะ เราก็หวดมาได้สบายเลย ตัวนี้เก่งอ่ะก็ชอบ เรียบร้อยทำอะไรนาย
생존자가 사 망했습니다.
ตายไปดิ โอ้ของก็อะไรก็ไม่รู้ไอ้มีนี่ว่ะ แต่ของผมดีกว่าผมตั้งมาเซตมาดีแล้ว
생존 자가 사망했습니다.
ถ้าเราใส่ skill เนี่ยได้ครับ
주인의 얼 굴이 수면 위에 떠 오르 는
เลือดอ่ะเราจะเพิ่มเรื่อยๆเลยนะ
생존자 가 사망했습니 다.
ผมไม่เจอแร่ตรงนี้แล้วว่ะรีบไปทำอาวุธก่อนดีกว่าตอนนี้
생존 자가 사망 했습니다.
เพราะว่าเดี๋ยวข้างบนปิดครับอันตรายนะ วัดอะสำคัญสุดไง
생존 자 가 사망했습니다.
เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ย มันหายที่วัดอย่างเดียว
이상한 거
แต่นี้ผมได้ drop มาฮะโคตรแจ่ม โอเค รอให้ผมมีอันนี้ก่อนครับ ถ้าได้เนี้ยน่าจะชิลกว่านี้นะ อันนี้ผมได้แล้วก้อนหินทิ้งเอานี้มาก่อน แล้วก็ผ้าพันแผลหายเอ้า เซ็ง ต้องไปเอาผ้าพันแผลก่อนนะ
생존 자가 사망했 습니다.
ผมไม่ทำอะไรไปวะ
심연에 비치 는 이 모 습이
ผมน่าจะทำไอ้นี่ไปเสื้อ
가증스럽구 나.
ก็เลยไม่มีผ้าพันแผลแต่ไม่เป็นไรครับ ผมตั้งไอ้นั่นรูปไว้ดีแล้ว เราจะเดินทางไม่ไกลเห็นปะแค่นี้
상 처받은 영혼도
เราก็จะหาที่ทางได้อะไรจะสู้เหรอเอาปะล่ะ
치료할 수 있 다 면 불쌍한
เฮ้ยแต่ skill สุดท้ายผมยังไม่มี เฮ้ยไม่มันไม่ไหวหรอก
이
มันจะ
있 어서
4 ขีดแล้วนะ
누군가가 연쇄 처치 중입니다.
ถ้าโดน4เห็นป่ะเลือดมันจะลดลงไปอีกครับซึ่งโคตรโหดโอเคดีมาแล้ว skill ดีก็จะเป็นประมาณนี้
누군가가 연 쇄 처치 중입니다.
นี่ไง มันจะทำให้มันงงได้แล้วก็เพิ่มไปข้างบนนะครับ
그 발목 을 잡을 것이다.
누군가가 연 쇄 처치 중입니 다.
ถ้าข้างบนน่ะ 4อ่ะจะดี โดยทีก็ตายแล้วนะดู
생존자 가 사 망했습 니 다.
มาตีผมก่อนแล้วก็หนีวะ slow ไปดีนาย ใช่ไหม
도망갈 수 없 어.
ตาย
생존자가 사 망 했습니다.
เรียบร้อย easy easy อ่ะ เฮ้ยได้นี้มาด้วยอ่ะ เดี๋ยวนะของเต็มโคตร ทิ้งอะไรดีวะเนี่ยทิ้งนี่ก่อน
생존자가 사망했습니다.
อันนี้ผมทำได้เลยนี่ไงเพราะผมได้นี่มาแล้วสุดยอด อันนี้มันเกือบครบป่ะเนี่ย
찬란하게 빛나 는 구나.
AI มันก็หาของของมันแหละครับตามปกติของมันนะ
1분 후 항공 보급이 도착합니다.
ผมก็ได้ครบแล้วตอนนี้ขาดผ้าครับเพื่อทำอาวุธสีทองนะ ผมจะพยายามทำให้ครบให้ดูไงไม่ใช่อะไร
하늘 에 서 내 내려왔구나.
เฮ้ยอาหารกินนี้ไปก่อนหนูอะ เอาที่มันดีกว่ามาโอเค
상처받 은 영 혼도
อะไรหมานายอะไร
치료할 수 있 다면
แฮ่อะไร เดี๋ยวโดนฆ่าเดี๋ยวโดนฆ่า ผ้ามันจะ drop จากพวกนั้นนะค้างคาวนะเท่าที่ผมเล่นมา แต่โอกาสมันไม่ได้เยอะไงครับ
누군가가 연쇄 처치 중입 니다.
เรานั่งหาน่าจะง่ายกว่าป่ะ ผมขาดอยู่แค่2อย่างเอง 2-3 อย่าง อันนี้เป็นอันนั้นข้อมือเรา อันนี้ผมได้แล้วทิ้งอันเก่าสวย แล้วก็ไม่ drop ผ้า
아 직
drop เพื่อนาย
죽고 싶지 않아.
เอาผ้ามาหน่อยดิล่ะ สุดเซ็งอะ ไม่มีผ้าเลยอะโรงพยาบาล
새 금지 구역이 지정되 었습니 다.
ไอ้นี่เกิดด้วยครับนี่ไงนางพยาบาลอะ ถ้าผมฆ่าเขาได้อะผมจะได้นี่นะ
생존자 숫자가 적어서 다음 금 지구역이 가속 됩니다.
ได้เสื้อสีทอง กับรองเท้าด้วย ถ้าเขา drop ทั้งสองอย่างให้ผมนะ
제게 허 락하신 은 혜에 감사드립 니다.
ผมก็จะเล่นสูตรนี้แหละ ทำไงก็ได้ให้สู้นางพยาบาลได้เพราะเขาเก่งโคตร โอเคผมได้อันสุดท้ายแล้วครับสีทอง มันซัดกันอีกแล้วอ่ะ
죄인들을 심판 할 수 있 겠구나.
เอาขาดไอ้นี่กิ่งไม้ เดี๋ยวค่อยสู้ให้มันสู้กันไปก่อน
어딘가에 쓸 곳이 있을 거야.
ผมจะทำของครบให้ดูก่อนไง ได้แล้วนี่ไง ถ้าได้อาวุธนี้ปุ๊บ ผมก็จะสบายแล้วครับเพราะว่าอาวุธตัวเนี้ย
당 신이 주 신 축 복 으 로
มันขยาย skill damage เห็นปะ
모두를 파멸 로 이 끌겠습니 다.
ขยาย skill 20% น่ะซึ่งโคตรเก่งครับเราใช้ skill ทีเดียวอ่ะมันน่าจะจุกกันเลย โอเค ผมก็จะเหลือแค่2อย่างก็คือไอ้นี่ ซึ่งสามารถไปได้อยู่วัดข้างบนแล้วก็ไอ้ตัวนี้ไปที่บึง
아직
ง่ายๆนางพยาบาลไม่อยู่ตรงนี้ครับไม่รู้ไปไหนละ
죽고 싶지 않 아.
เดี๋ยวค่อยไปนั่งฆ่านางพยาบาลถ้าทันนะ ถ้าพวก AI ไม่ตายกันหมดเอ้าได้เลยว่ะ
내 가 열어 봐도 되 는 걸까?
นี่ไง ถ้าผมได้เนี่ยมาผมจะทำรองเท้าอัปเกรดให้เป็นสีทองได้ครับ ผมก็เลยทำตัวนี้แหละ
이것 이 제게 허 락된 길이라 면
เห็นปะ มันจะสามารถขยายไอเทมของเราให้เป็นสีทองได้
기 꺼 이 걸어가 겠습 니다.
ถ้าเราตั้งประมาณนี้ แล้วเราจะเดินไวที่สุดครับเพราะว่ารองเท้าเนี้ยมัน speed ไวสุดแล้วนะ
1 분 후 항공 보급 이 도착합 니다.
되는 걸까?
ในเกม ฮะดูตายอนาถกันพวกนาย
누군가 가 루미아 섬을 지배하고 있습니다.
잠 깐 빌리는 건
ผมขาดแรกอันหนึ่งก็ครบแล้ว
죄가 아닐 거야.
ตัวนี้เหรอ อ๋อโอ้มันตีผมไม่เข้าเลยครับดู
찾았네?
เห็นปะ นี่ตัวสุดท้ายแล้วครับ ผมจะหาของให้ครบให้ดูไง หนีมันก่อน
죄인의 얼굴이 수면 위에 떠오르는 군 요.
นี่ไงเจอแล้วโอเค
안 돼. 무심코.
ไม่ฆ่าผมโอเคมา ผมจะพยายามทำของให้ครบให้ดูก่อนไงครับ ผมถึงมาเล่นกับพวกบอทนี่แหละไม่งั้นผมก็ไปเล่นกับคนปกติแล้ว อันนี้ผมจะทำของให้ดูเฉยๆเอ้าไอ้นี่ โหมันตีแรงแล้ววะมันไปได้อะไรมาวะ ตีโคตรแรงเลยนาย อ่ะหนีหนี โอเค ของที่ผมทำก็คือประมาณนี้แหละ
제게 허락 하신 은혜에 감사드 립니다.
ส่วนถ้าจะอัปเกรดเพิ่มไปอีกก็คือเสื้อครับเนี่ย
새 금 지구 역 이
죄 인 들은
ถ้าผมจะทำสี
지정되었 습니다.
것 이다.
ทองก็คือต้องหาไอ้ตรงนี้เห็นปะเราต้องไปฆ่าพวกหมีอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้
생존 자 숫 자가 적어 서 다음 금지구 역이 가 속됩 니 다.
죄 인의 얼 굴 이 수면 위 에
แต่ไม่ใช่ว่าฆ่าปุ๊บแล้วได้เลยนะ
떠 오르는 구나.
โอกาส drop มันจะมีอยู่ครับ แต่ตอนนี้ก็ถือว่าผมระดับหนึ่งแล้วแหละ พอสู้ไหวแล้วเนี่ย ถ้าเราเล่นไวอย่างเงี้ย ผมว่าเราจะสู้คนปกติได้แล้วครับ แต่ต้องไวกว่านี้อ่ะผมว่าเนาะ
내가 열어봐 도 되는 걸까?
อันนี้ผมเสียเวลาตรงแก้วอะแหละ ไปหาแก้วไง
이곳 에서도
ก็เลยช้าครับ
자비를 말하는구나.
เราต้องไปที่หนึ่งแล้วก็หาให้ครบเลยทีเดียวอะ
그런 눈으로 보지 마.
ถ้าเราวนไปวนกลับวนมาวนไปอย่างเงี้ย มันจะเสียเวลา แล้วเราจะยิ่งช้าเข้าไปอีก โอเค ของผมครบ ตามที่ผมตั้งไอ้นั่นไว้นะ แปลนไว้
어떻게 든
เรียบร้อย ก็ได้ประมาณนี้ครับนี่ไง
살아남아야 하니까.
เห็นป่ะ 96 ครับ พลังโจมตี เราก็ต้องเก็บไอ้นั่นไปเรื่อยๆ skill damage เราอะขึ้นไปอีก เพื่อให้เราเก่งมากขึ้นครับ
1분 후 항공 보급이 도 착합니 다.
1 นาทีเหรอ เดี๋ยวนะ ผมลองฆ่าหมีเนี่ยหมี
사라져라.
skill นี้ก็จะเป็นการไอ้นี่ครับ
도 망갈 수 없 어.
ตั้งตามาเห็นปะ
신체를 바라지 는 않아.
เขาเรียกว่า curse เราก็จะได้ประมาณนี้ มันจะมีโอกาส drop จากหมีแหละครับ
이 곳에서 도
ไอตัวนั้นน่ะที่ผมบอกอะ
자비를 말하는구나.
แต่มันจะเป็น rare หน่อยนะ
하늘에서
เราต้องตีบ่อยๆ
내려 왔구나.
มันถึงจะ drop ไง ไอหมีมันตายแล้วเหรอตรงเนี้ยเอานี่ไงหมูป่าโอ้หมูป่าไม่ drop อะต้องเป็นหมีครับ
사라져라.
หมูป่า easy ในระดับนี้แล้วนะ สู้พวกหมีดีกว่าเนี่ยไอพวกหมีพวกเนี้ย
죄악의 발목을 잡을 것이다.
หรือไม่ก็นางพยาบาลนะโอกาส drop จะมีอยู่ ตายดีนาย
이해하 지 못하겠 지.
โอ้โห drop ไอ้นี่มา ผมทำหมวกไปแล้วด้วย
조용하고 편안한 곳 이네.
โอ้เซ็ง เอามันจะตัดแล้วเหรอ
생존자가 사망했 습니다.
เอาตายไปแล้วน่ะ ผมชนะแล้วเนี่ย
승 리했습 니다.
AI แม่งวิ่งไปตาย
그분을 대신 하여 심판하였습니 다.
เราไปดูของกันครับ ก็ประมาณนี้การสู้กับ AI นะ แล้วก็ skill ทั้งหมดของเกม ตัวละครนี้ โอเคครับ นี่ไง ประมาณนี้ครับ ของที่ผมหาได้ แล้วก็ skill ของอาวุธของผมเลเวล10 แล้วก็อันดับที่2 13 เลยเหรอโหมันฆ่าคนเยอะไง ถึงว่าทำไมมันตีผมแรงเนาะ เราต้องเก็บไอ้ skill ตรงนี้ด้วยนะครับ skill การโจมตีอ่ะ เพราะว่าถ้า skill การโจมตีเราน้อยอย่างเงี้ยเราก็ตีคนอื่นไม่เข้าอยู่ดีครับ ต้องเก็บไอ้ตรงนี้โดยการฆ่าไอ้พวกหมา ฆ่าพวกค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยแหละ ให้ skill ตัวนี้ขึ้นได้ไวที่สุดไง มันก็จะเป็น step ประมาณนี้ ส่วนของก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่ไงที่ผมหามาได้ ครบตามแป่นที่ผมตั้งเอาไว้นะ damage สูงสุดก็น่าจะประมาณ 100 แหละครับ เพราะว่า skill สุดท้ายอ่ะมันขยายนี่ได้นะ ขยาย damage ของเราไงอ่ะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตัวละครใหม่ ผมไปพ่ายตรงนั้นแหละเนาะ ไปหาไอ้นั่นน่ะผ้าไง ถ้าผมไม่เสียเวลาไปหาผ้า ผมก็จะฆ่าไอ้นี่ได้แล้วเนาะ ในช่วงสุดท้ายอะ เราไปหนีมันไง มันดันไปโดนพื้นที่ปิดตายแพ้ซะงั้น โอเค ก็ประมาณนี้ครับตัวละครใหม่ และการเล่นในช่วง Early Access ตอนนี้เกมเปิด Early Access เรียบร้อย มีร้านค้าปกติครับ ตัวละครหนึ่งอ่ะ 8,000 นะ แล้วก็เก็บไอ้ค่าตัวเนี้ยไปก็ได้ เพราะว่าวันหนึ่งจะได้ประมาณ 600 หรือ 800 นี่แหละครับ จากตรงเนี้ย แล้วก็เก็บภารกิจรายวันไปเรื่อยๆ เพื่อเอาไอ้ตรงนี้นะ ไปซื้อของในร้านค้านั่นเอง แล้วก็ถ้าเป็น ID ใหม่ เราเข้าฝึกสอนตัวนี้ครับ เราจะได้ตรงนี้มาเลย ซื้อตัวละครได้ตัวหนึ่งเลยนะ ก็ทำฝึกสอนให้ผ่านก่อน อ่ะฮะ วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ กับ Eternal Return ช่วง Early Access ที่เราสามารถเล่นปกติได้ยาวๆแล้ว เล่นทั้งวันทั้งคืนนะเพื่อเอาแรงตัวนี้ครับ เนี่ย แต่ตอนนี้รู้สึกไว้ถ้วยตรงนี้มันยังไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนโลโก้อะไรอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจนะ เพราะผมเลเวล 12 เองไง ผมจะเน้นเก็บตัวละครนั่นแหละ ตัวละครที่ผมอยากได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฝึกฝนตัวเองก่อน ค่อยไปสู้กับไอ้พวกคนปกตินะ โอเค นี่ก็ไปแล้วครับ ตัวละครหน้า ตัวละครที่ผมต้องการมาใหม่ เดี๋ยวจะกลับมาเล่นใหม่เช่นเคย กับเกมนี้ วันนี้ ไปแล้วครับผม เสียดาย ไม่ได้ฆ่าตัวสุดท้ายให้ดูเลย สุดเศร้า ดันหนีมันเนาะ เซ็งสุดๆ
난 더 이상 구원받지 못할 거야.